สวัสดีครับวันนี้วันพุธที่ 16 นะครับ เดือนนะฮะ กรกฎาคมนะครับ ปี 2567 นะครับ วันนี้แวะมาตลาดบัวทองนะครับ ตลาดบัวทองนนทบุรีนะครับ ตลาดนี้ก็ติดถนนฮะกาญจนาภิเษกนะครับ ที่จะไปทางสุพรรณบุรี หรือว่าเข้ามาทางบางใหญ่นะครับ ใกล้ๆสมบัติใกล้ๆตลาดสมบัติบุรีนะฮะ ก็เส้นทางที่จะไปไทรน้อยอะไรเงี้ยแต่ตลาดนี้อยู่ติดถนนนะครับนะฮะ ร้านของเก่าเยอะครับนะฮะของเก่าของโบราณนี่มีให้เลือกหลายร้านเลยนะครับ ร้านนี้ก็ ที่เห็นนี่ก็ ส่วนมากจะมาจากหลายๆที่นะครับ มาจากสนามหลวง2ก็มี มาจาก อะไรนะฮะ อะไรสวนแก้วนะครับก็มีนะครับนะฮะ ตลาดตรงจุดนี้นะครับ จุดที่มีหลังคานี่เขาจะขายทุกวันนะที่เห็นนี่นะครับ ขายทุกวัน แต่จะไม่ค่อยเห็นพ่อค้าเท่าไหร่นะฮะพ่อค้านี่เขาก็มีเบอร์โทร แล้วก็ชื่อนะฮะเจ้าของร้านติดไว้ที่แต่ละร้านเขาก็จะมีนะครับ มีตัวสแกนโค้ดด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสินค้าชิ้นไหนก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์พูดคุยกันเลยนะครับนี่ฮะ ก็เห็นว่าบอกว่าพ่อค้านี่ถ้าเกิดใครสนใจก็ จ่ายตังสแกนกันหรือว่าโอนกันเรียบร้อยก็ยกของไปได้เลยนะฮะ นี่ครับ ดังนั้นนะฮะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแบบรายชื่อแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ มีทุกร้านนะครับนะฮะเจ้าของร้านจะไม่ค่อยได้เห็น <laughs> ก็จะมาในช่วง อาจจะเป็นวันพุธหรือว่าวัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสนใจ สินค้าที่ไหนก็โทรถามได้เลยนะครับเนี่ยตรงนั้นเลยนะครับ งานไม้งานแกะสลักอะไรพวกนี้ตู้ไม้ตู้โบราณนะครับ ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่แหละ ซุ้มหลังคาที่มีหลังคาก็จะขายด้านนั้นแล้วขายทุกวันด้วยนะครับ เห็นบอกขาย 24 ชั่วโมงเลย <laughs> นะลองติดต่อกันดูนะครับเนี่ยตรงนี้ใช่หมดเลยนะครับ เป็น ร้านของเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ผมว่าเจ้าของร้านนี่คงจะนั่งอยู่ข้างนอกกันหมดนะฮะเห็นมีกลุ่มใหญ่เลยที่มีนั่งคุยกัน ไม่รู้พ่อค้า เปล่าอยู่นั่นนะ แต่ที่ร้านนี่ทางร้านนี่ผมไม่เห็นพ่อค้ามานั่งอยู่เลยนะฮะมีแต่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ติดต่อสนใจชิ้นไหนก็ โทรถามได้นะครับนะฮะ เนี่ยครับนะฮะเขาจะวางเบอร์โทรนะนะฮะ081อะไรเนี่ย921เนี่ยนะครับนะฮะ แต่ละร้านเขาก็มีวางไว้นะครับ สนใจชิ้นไหนก็โทรถามนะฮะดู เดี๋ยวนี้ค้าขายสะดวกสบายครับ ไม่ต้องอยู่ที่ร้านก็ได้นะฮะ <laughs> สินค้าชิ้นไหนโทรได้เลยนะครับนะฮะหรือถ่ายรูปส่งหรือว่าไลน์กันคุยกันนะครับนะฮะ จ่ายตังก็ยกของไปได้เลย โดยไม่ต้องเห็นหน้าเจ้าของ <laughs> สินค้าโบราณนั้นนะครับนะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย นะฮะ ตุ่มก็ยังมีเลยนะครับ โอ่งราชบุรีนะ โซนตลาดนัดคลองถมนะครับที่นี่เขาจะมีวันพุธนะครับแล้วก็รู้สึกจะมีวันศุกร์ด้วยนะ วันศุกร์ก็จะน้อยหน่อยนะแต่ถ้าวันพุธนี่คลองถมนี่จะ ร้านเยอะหน่อยนะครับ ด้านนอกนะครับด้านที่ไม่มีหลังคาข้างนอกเลยนะฮะเขาจะมีเปิดท้ายกันแล้วก็มีของถมด้วยนะฮะ ผมเองก็มาประจำเหมือนกันเพราะอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับนะ พระเครื่องก็มีนะครับ เป็นศูนย์เลยนะครับมีแผงพระเครื่องหลายร้านนะฮะอีกด้านหนึ่งเขาจะวางไว้นะครับ เนี่ยคือด้านหน้าของโรงที่ผมเดินเมื่อกี้นะฮะออกมาด้านหน้านะครับ ร้านนี้ก็มีเบอร์โทรแล้วนะครับทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะครับ <laughs> ขายถูกนะครับ เปิดขายทุกวันครับสนใจมาดูได้เลยนะฮะไม่มีวันหยุดที่นี่ นะขายทุกวันเพียงแต่ว่าจะเจอพ่อค้าหรือเปล่านะแต่ก็ติดต่อเอานะฮะอย่างที่บอกนะครับ นะมีเบอร์โทรมีอะไรเรียบร้อย เนี่ยต้องใช่หมดนะครับซ้ายมือขวามือเนี่ย
เดินมา
เรื่องค่าเช่านี่ก็ต้องติดต่อกับเพจของตลาดบัวทองเลยนะครับนะผมไม่แน่ใจว่าราคาตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วนะต่อล็อกหนึ่ง นะฮะ รู้สึกจะมีที่จอดรถด้วยเนี่ยฟังดูก็น่าจะ100 กว่าบาทนะครับถ้าไม่มีที่จอดรถล็อกหนึ่งก็จะประมาณ50-60 บาทนะครับถูกดีครับนะตลาดนี้นะใครมีสิ่งของเหลือใช้เหลือเก็บอะไรพวกนี้ไม่รู้จะทำไงก็เอามาวางขายดูนะฮะ นี่คือด้านนอกของตลาดที่เป็น หลังคานั่นแหละครับเนี่ยเขาก็วางขายกันแบบนี้นะฮะ ของเก่าของโบราณเพียบเลยนะครับ
ได้หลักแสน
เนี่ยครับมองไปไกลนะครับที่มีหลังคาเนี่ยคือของเก่าของโบราณนั้นเลยนะฮะที่เขา ขายกันทั้งอย่างที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยนะครับเข้าไปด้านใน ที่จอดรถที่นี่ก็ฟรีนะครับ ไม่ได้เสียสตังค์อะไรนะฮะ เข้าจอดฟรีนะครับ แต่ถ้ามาเย็นหน่อยผมก็ว่าจะไม่มีที่จอดอีกนะฮะ มาเย็นๆมามืดๆเนี่ยคนจะเข้ามากันเยอะนะครับ ผมมานี่เป็นช่วงประมาณบ่ายสามกว่านะครับ บ่ายสี่อะไรประมาณนี้คนก็ยังไม่ค่อยมากันเท่าไหร่นะ ก็ท่านที่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายหน่อยนะฮะ <laughs> มุมจอดเยอะเลยครับมุมมอเตอร์ไซค์นะฮะ แต่ถ้ารถใหญ่นี่ก็ต้องไปด้านหลังเลย ด้านหลังของตลาดนะฮะ หรือด้านข้าง ด้านข้างๆนะครับ ที่ อีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะมีที่จอดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้อง ระวังหน่อยนะ ถ้าซ้อนคันมากนะ คันในจะออกไม่ได้นะครับ จะมีปัญหากันนะ ตลาดบัวทองนี่ก็ของเริ่มเยอะขึ้นนะครับนะฮะ ของโบราณ ของเก่า ของโบราณ ของมือสองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เริ่มเยอะขึ้นนะครับ นะฮะ ก็จะมีพ่อค้า มาลงอยู่เรื่อยๆนะฮะ มาทั้งตลาดใหญ่ๆเลยนะครับ ตลาดทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็เคยมาลงกัน ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีหลังคานะครับ นี่ตอนนี้พ่อค้าแบบ วางขายกับพื้นนะฮะ พ่อค้าของถมเนี่ยเขาก็จะมาจับจองที่กันตรงนี้นะครับ ฝนตกแดดร้อนก็ไม่เป็นไรสบายเลยนะครับ เพราะมีหลังคานะ
5 4140
ของชุด
ดี
ได้ถ่ายคนไม่ได้นะ
ฮะ
FC พี่อยู่แล้ว
แล้ว อ๋อ ได้ เนี่ยมีตลาดเนี่ย
มันก็ไม่ใส่เท่าไหร่หรอกแต่อันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เลย เราเกิดไขมันต่ำใช่ไหมว่า กินได้ ไม่ไขมันต่ำมันก็ดีอย่างมันคนท้องมันน้ำตาลมันไม่เยอะ
เนี่ยแหละ เดี๋ยวพี่เฝ้าร้านให้ไม่มีใครมาอยู่
ได้มา
เดี๋ยวไปใช้คนแก่
ไม่ใช้หรอกไม่ใช้หรอก เยอะขนาดนี้
เมื่อกี้เห็นมุงกันเยอะเลย
พี่ก็ซื้อแล้วครับ ซื้อหมดแล้ว
ครับผมเหมาไปแล้ว
โอ้โห
โยมหลวงพี่ขายต่อเลยมาตอนนี้หยิบชิ้นละ100หยิบเลย ต่อได้อะไร
ครับไม่เป็นไร
ไม่ลงอ่ะพี่ อยู่ในเหรอ
<laughs> แล้วไอ้ที่เราบอกว่ามาได้นี่คือเราซื้อตู้ใช่ไหม อ๋อซื้อตู้นี่ครับ ตัวนี้ แล้วตัวเนี้ย ตัวนี้62,000ไม่ได้ของแต่
จุดนี้มีรถก็จอดข้างแล้วก็ขายได้เลยนะฮะ รู้สึกจะโดน3ล็อกนะครับ100 กว่าบาท นะฮะ จอดรถขายข้างนี้เลยนะน่าจะโดน3ล็อกนะ
อีก40,000ตอนนี้อยู่ที่แม่ค้าที่ว่าขายได้ใจถ้าตู้เราขยายเยอะไอ้แสนฉบับจะไปอยู่อะไม่ต้องขาย
ว่าจะขายสักพันให้เห็นหลวงปู่ <laughs> เอาแค่นั้นเลยค่ะ ถ้าเป็น ถ้าเราว่าจะเอาไป1,500พอดีลูกเขยเขา แล้วก็เลยมา เอามาขายเผื่อ
ของผมเห็นของเลยครับจ่ายเงินได้ของ
วันนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับนะฮะฝน น่าจะไม่ตกนะครับ นะทีมานี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะตลาดของผมเนี่ย ไปหลายที่นะฮะเจอประเภทฝนลงนะฮะ <laughs> ชอบลงตอนไหนแล้วครับตอนขายนี่แหละฮะ4 โมง 5 โมงนี่จะชอบมาตกนะครับ พ่อค้าบ่นกันแถวเลยนะ เสาร์ที่แล้วไปจังหวัดราชบุรีนะครับตลาดโตต้านะฮะ ถ่ายไปได้แค่ซอยเดียวนะครับฝน ลงแบบ ไม่หยุดซะด้วยนะฮะ ลงตลอด ยินเกือบมืดเลยนะผมเลยต้องสรุปแล้วได้มานิดเดียวก็กลับ <laughs> พ่อค้าบางร้านเขาก็ไม่ลง หรือเก็บแล้วเขาก็ไม่วางแล้วนะฮะเพราะว่า ไม่ไหวนะมันไม่ยอมหยุดนะฝนนะ ตลาดบัวทองนะครับนนทบุรีนะครับนะฮะ ใกล้ๆสมบัติบุรีนะครับ ขายมาไม่ถูกตั้ง GPS มาก็ได้นะ GPS ตลาดบัวทองนะครับก็ที่นี่เลยนะฮะ ร้านนี้เครื่องมือนะฮะเครื่องมือนำเข้าญี่ปุ่นนะครับเครื่องมือมือสอง นะฮะน่าจะเป็นของญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะฮะของยาวๆเนี่ยนะครับ ร้านนี้คุ้นๆนะครับเหมือนก็ ขายอยู่ที่ตลาดไทยหรือไงเนี่ยนะครับนะฮะ ก็พ่อค้าตลาดไทยนี่ก็มาหลายเจ้าเหมือนกันนะครับที่นี่นะ ยังมีที่ว่างอีกหลายจุดเลยนะครับนะฮะมองไปด้านหลังของรถนั่นนะครับนี่ยังที่ว่างอยู่เลยนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนก็ได้นะพ่อค้าบางคนเขาก็ไม่กล้าเสี่ยงมานะฮะ ใครจะมาวางขายก็เจอเลยนะครับนะฮะ ผมเองก็ว่าจะมาก็ไม่ได้มาสักทีนะฮะ <laughs> ข้าวของเยอะนะครับของผมแต่นี้ถ้าลงมาลงขายทีก็ แผงเดียวไม่พอนะต้อง 2-3 แผงนะฮะ 2-3 ล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้คือยังไม่มีหน้าที่นะครับ ฟรีครับเสียค่าเข้า20 บาทขับรถเข้าไปจอดแล้วก็ลงของข้างรถได้เลยนะครับ
ช่วยไม่ได้
ร้านนี้ไม่เป็นพระนะพระเต็มร้านเลย
วัดมันมาหาเราอ่ะ วัด
ครับสวัสดีครับ
อ้าวเอ้ยสวัสดีค่ะไปเสียงคุณพุทธ
เราไปไหนอ่ะ
เดินหาชุดไทยให้หลานหน่อย ชุดไทย เด็กผู้ชายมันตัวเล็กไงตัวเล็กตัวนิดเดียว มีแต่ของ
อันนี้อันเท่าไหร่
ตลาดบัวทองนะครับนะนนทบุรีนะครับนะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันได้เลยนะครับนะขายตั้งแต่ช่วงบ่ายไปถึงมืดนะครับตลาดบัวทองนะครับ